นี่จะเข้ามาในสนามขายของมือสองนะครับในนี้ก็จะมีพวกของใช้ต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกพระเครื่องหลุดๆด้วยนะครับผมของคนเยอะนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูครับว่าจะได้อะไรมั่งครับผมวันนี้ นี่ครับพวกกล้องนะครับผมนี่คอมพิวเตอร์ครับ นี่ มอไซค์ก็มีนะครับผม ดูครับ กระเป๋าหนังนะครับผม นี่ครับพวกซีดีครับเพลงเก่าๆ ลอก นี่ครับพวกของเก่าครับพระเครื่อง นี่ในนี้นะครับมีของดี โหงานใหญ่ๆครับวันนี้งานตู้ไม้นะครับดูครับงานตู้ไม้ครับ นี่ ครับ คนมาเดินเยอะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับผมตลาดแห่งนี้ ครับ นี่ <laughs> เจอไก่แล้วครับ ไก่เยอะครับวันนี้ นี่ นี่พวกสว่านพัดลม ครับ ข้างใน เยอะนะครับดูครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปเลือกของครับ นี่ครับ บรรยากาศครับคนเยอะครับ ของเล่นครับ ป้ายโค้ก นี่ครับผมพวกซีดีเก่าๆครับเพลงหนังสือ ดูครับ เสื้อผ้าก็มีนะครับผม วางกันแบบนี้ครับ วันนี้เสื้อผ้าก็เยอะนะครับเสื้อผ้าบานเลยครับผมดูครับเสื้อผ้า ตัวละ20นี่ครับผมไฟฟ้าครับจักรยานไฟฟ้า ดูครับ นี่กางเกงยีนครับใครดูเป็นนี่ก็มีเงินใช้ครับ นี่ออแกนครับ นี่ดูครับ เยอะครับผมคอมพิวเตอร์ก็มีครับผม นี่หนังสือครับ รูปเก่าๆครับ นี่อันนี้จะเป็นพวกตุ๊กตาครับบานเลยครับตุ๊กตา นี่ จักรยานนะครับ กีตาร์ รองเท้า หมวกกันน็อกนะครับนี่นาฬิกาเป็นกองเลยครับ นาฬิกาเป็นกองเลยครับ นี่เดี๋ยวค่อยมาดูครับผม พระ ของเล่นเนี่ย40นี่คอมพิวเตอร์ครับ ยางรถยนต์ก็มีครับไฟตะโกน นี่ครับพระเครื่อง ถึงกระเป๋าเยอะมากครับ ดูครับคนมาเลือกกันครับ ไปครับ นี่ นี่จักรยานครับ ดูครับของเก่าๆครับ พวกเทป ซีดี มีเหมียวด้วยวันนี้ ไปครับ โทรศัพท์ก็มีครับ
บลูทูธเชื่อมเลยเอาโทรศัพท์เชื่อมต่อแล้ว
ครับ นี่มอเตอร์ครับเจาะ เครื่องเจาะ นี่อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมดู นี่ครับพระเครื่องครับเจออีกแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับมีอะไร ยางมอไซค์ครับผมยางมอไซค์ นี่พวกเก้าอี้ครับบานเลยวันนี้ นี่พวกตู้เย็นเครื่องออกกำลังกายใหญ่ๆนะครับวันนี้สินค้าใหญ่ๆครับเตียง นี่เตียงครับ อันนี้สินค้าใหญ่เลยนะครับ มีตู้ นะครับ
ถ้าเอาก็ลดได้ มีข้อแม้ว่าต้องยกไปเอง แต่ว่า
นี่เยอะครับโอ้โหเยอะเลยนะครับ สินค้าใหญ่ๆครับผมต้องมีรถมาเอานะครับ นี่อันนี้หนูตู้ปลาครับอย่างหรูเลยครับ ดูครับ
ไม่มันไม่มีเบอร์
พระครับผม นี่ครับผมได้เหรียญหลวงพ่อดำวัดถ้ำตะเพียนทองมานะครับอันนี้เหรียญโภคทรัพย์นะครับผมตามนี้เลยครับอันนี้ใบแดงเดียวนะครับผม ครับผมกลับดีกว่าครับผมไปแล้วครับ